วัดภูทอกครับอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ บรรยากาศสวยงามมากครับ ครับที่มองเห็นไกลๆก็ยอดภูทอกครับ ก็เจดีย์ของพระอาจารย์จวนครับ วัดภูทอกครับวันภูทอกอยู่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับใครจะมาเที่ยวก็ปักหมุดไปได้เลยครับ มีผู้คนมาเที่ยวเยอะแยะมากมายครับ น้ำตกสวยงาม นะครับยอดภูทอกครับ ยอดภูทอก อันนี้สระ น้ำครับสวยงาม มีน้ำพุ ภูทอกอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬครับ จะมาก็มาได้นะครับ มาไม่ยากครับ มีป้ายบอกเส้นทางตลอด บรรยากาศร่มรื่นครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็มาเช้าๆครับ ประมาณ หกโมงหรือโมงกว่าๆครับ อากาศจะเย็นดี เย็นสบาย